สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ผมอาจารย์โจโจ้จินตกวีรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆเลยนะครับ ที่จะได้มาพูดถึงบทเรียนออนไลน์ในหัวข้อ ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างไร ให้มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หลังจากที่ทุกท่านดูวิดีโอในบทเรียนจบนะครับ ทุกท่านจะได้เรียนรู้เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือทำไมเราต้องดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ และเรื่องที่สองคือกาแฟเพื่อสุขภาพที่ควรดื่มต้องเป็นยังไงนะครับ และก็เรื่องที่สามก็คือดื่มกาแฟอย่างไรให้มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนหรือมากกว่านะครับ และก็บทเรียนที่สี่ก็คือขั้นตอนการสร้างรายได้ด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างครับ ทั้งสี่เนื้อหาทั้งสี่ชุดวิดีโอเนี้ยจะช่วยให้ทุกท่านตอบคำถามที่ว่าดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างไรให้มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คลิกลงทะเบียนข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ คลิกที่ปุ่ม คลิกที่ภาพหรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในห้องเรียนออนไลน์ ในหัวข้อดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างไรให้มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ